อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่น้ำตกอุทยานแห่งชาติพริ้วนะครับทุกคน ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับทุกคน เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศข้างในนะครับทุกคน ว่าน้ำตกเขาจะสวยแค่ไหนนะทุกคน นี่ทุกคน ตอนนี้เล่นน้ำเสร็จแล้วนะ เมื่อกี้ไม่ได้เอากล้องลงไปด้วยเลยไม่ได้ถ่ายนะทุกคน นี่ถึงแล้ว น้ำตกพริ้วนะครับ จังหวัดจันทบุรีนะครับทุกคน นี่ เดี๋ยวจะให้ทุกคนไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะ ทุกคนจะบอกว่าไม่น่าเชื่อมากๆเลยนะครับทุกคน ที่จันทบุรีเนี่ย ผมไม่เคยคิดมาก่อนว่ามันจะมีทะเลด้วยนะทุกคน แล้วก็ทะเลที่แบบว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยสมบูรณ์มากเลยทุกคน ธรรมชาติแบบสวยสวยมาก เดี๋ยวผมจะเดินขึ้นไปอีกนิดนะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูน้ำตกด้านบนนะ ว่ามันจะสวยขนาดไหนนะ ตรงมุมนี้นะเขาทำแบบพีระมิดด้วยนะทุกคน นี่ เดี๋ยวผมจะเดินขึ้นไปอีกนิดนึงนะ เขาว่าข้างบนนี้เนี่ยเดินไม่ไกล เขาว่าสวยนะ นี่ นี่ด้านบนนี้นะมีคนเล่นน้ำเยอะนะทุกคน นู่นเลย นี่ เดี๋ยวผมจะเดินขึ้นไปอีกนิดนึงนะทุกคน นี่เลยทุกคน ตรงนี้เนี่ยผู้ใหญ่เล่นได้นะ โอ้โห ตรงนี้คนจะเยอะหน่อย น้ำก็ใสนะทุกคน ปลาก็เยอะด้วย ทุกคนเห็นปลาไหม ใหญ่มากเลยทุกคน นี่ ใหญ่ นี่ บันไดทางลงนะ ชันนิดนึง อาจจะต้องระวังหน่อย เดี๋ยวพาทุกคนไปดูอีกมุมหนึ่งด้านบนนะ Let's go. ตรงนี้จะเป็นเจดีย์ นี่เลยทุกคนดูน้ำตกแบบสูงมากทุกคน น้ำตกพริ้ว โหย นี่เลยทุกคนนี่ โอ้โห ธรรมชาติสวยงามมากเลยทุกคนดู โอ้โห นี่เลยทุกคน นี่เดี๋ยวจะถ่ายป้ายให้ดูนะทุกคน นี่เลย นี่ เห็นวิวน้ำตกข้างหลังนะทุกคนนี่ โอ้โห โอเคครับทุกคน เจอกันคลิปหน้านะครับ